มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน เบลล่ารักไม่สมหวังแต่งานรุ่งมาก เข้าพบราชินีในต่างแดนครับ หวานชื่นกันไปอีกคู่สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ควงภรรยาสาววิกกี้พีมนยา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยบรรยากาศงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัวและคนสนิท ทำเอาเจ้าบ่าวถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับ และแม้ความรัก เก้า ปีของเวียร์และเบลล่าจะไม่สมหวังนั้น ทั้งคู่ก็ยังมีความปรารถนาดีให้กันอยู่เสมอ และแม้ว่าความรักของสาวเบลล่านั้นจะไม่รุ่ง แต่การงานของเธอนั้นเลิศสุดๆเลยทีเดียวครับ เพราะนางเอกสาวได้เดินทางบินไปไกลถึงกัมพูชา โดยการไปในครั้งนี้ทำให้ได้พบกับราชินีโมนีก แม่แท้ๆของกษัตริย์ปัจจุบันของที่นี่ เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นเอามากๆครับ รวมถึงท่านเองก็ได้ให้ผ้ามัดหมี่และวิดีโอคอนเสิร์ตเพื่อเป็นของขวัญให้นึกถึง โดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่า รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ และได้มีการพูดคุยร่วมกันเล็กน้อย ของที่ท่านให้จะเก็บรักษาไว้อย่างดีเลย เพราะถือว่าเป็นสิ่งดีๆในครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ